สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะพามาทำกระเพราไก่กรอบนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทอดไก่ให้กรอบนะคะ นี่เลยค่ะ ไก่นี้เราก็จะหมักกับซอสเฉยๆนะคะ ซอสจะเป็นซอสฝาเขียวตัวนี้นะคะ ซอสฝาเขียวเฉยๆนะคะ แล้วก็ แป้ง จะเป็นแป้งมันหรือแป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีแป้งทอดกรอบในบ้านก็ใช้แป้งทอดกรอบเนาะ ผสมนะคะ แล้วก็เอามาทอดเลยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาลงทอดเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือขั้นตอนการทอดไก่ให้กรอบก่อนนะคะ ก็จะทำ กระเพราไก่กรอบค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มกรอบแล้วนะคะ นี่นะคะ กรอบ เนี่ยเห็นไหมก็แกรกก็แกรกก็แกรกก็จะเป็นไก่กรอบเอาไว้ ผัดกะเพราเนาะ นี่ค่ะ อร่อยไม่แพ้หมูกรอบเลยนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วก็ทอดต่อเลยค่ะ ไก่ประมาณกิโลนึงนะคะ ซื้อมากิโลนึงเลย เพราะว่าไก่เนี่ยเขามันติดตามหนังตามอะไรอย่างนี้ พอทอดแล้วมันก็จะได้หน่อยเดียวนะคะ นี่นะคะ พอเอาลงแล้วเกลี่ยอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทอดเอาไว้อย่างนี้เลย รอจนกว่าเขาจะกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ พอ เขาเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ไก่กรอบนะคะ ทอดต่อไปจ้า ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ไก่กรอบมาแล้วนะคะ กรอบอร่อยค่ะ แล้วก็วัตถุดิบของเราก็จะมีใบกะเพรา กระเทียมสับนะคะ พริกนะคะ แล้วก็มาตั้งไฟกันเลย เราจะใช้กระทะที่ทอดไก่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำหมูไปนิดหน่อย น้ำมันหมูเราก็จะหมดแล้ว ต้องไปซื้อมาเจียวแล้วนะคะ นี่นะคะ เราเจียวกระเทียมให้หอมค่ะ เจียวให้หอมเหลืองก่อนนะคะ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ นี่นะคะ พอเริ่มเหลืองเราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ผัดให้หอมทั้งพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ แบบนี้ก็จะได้กลิ่นหอมของกระทะไหม้ไปด้วยนะคะ อืม เป็นเสน่ห์ของอาหารไทยนะคะ หอมได้ที่แล้วก็เติมเครื่องปรุงเลยค่ะ ใส่ซอสลงไปเลย ใส่ชูรสนิดหน่อยนะคะ <laughs> ชูรสเราก็จะหมด ใส่น้ำตาลลงไปสองช้อนชานะคะ เติมน้ำค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบกะเพราค่ะ ได้ที่แล้วใส่ไก่ลงไปเลยจ้า นะคะ แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ไก่ลงไปปิดไฟเลยนะคะ ทำการผัดให้เข้ากันจ้า เสร็จแล้วตักเสิร์ฟบนร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วจ้ากะเพราไก่กรอบของเรานะคะ น่ากินนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ หอมกะเพรา กรอบเนื้อไก่นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า